ปี 2025 เป็นต้นไปคงหนีไม่พ้นค่ะ ในเรื่องของเทรนด์ ESG ที่จะเป็นกฎเกณฑ์กติกาใหม่เข้ามาเพิ่มให้แต่ละองค์กรที่ต้อง comply ต่อไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความท้าทายจะมีทั้งภายนอกและภายในแล้วล่ะค่ะ ก็ Industry 4.0 สำหรับภายในองค์กรนะคะ Industry 5.0 ก็เพื่อสำหรับ worldwide ในปีนี้ 3 ปีข้างหน้าหรือ 5 ปีข้างหน้า goal ของบริษัทเรากับ ESG เราจะไปสู่ achievement อะไรบ้าง แล้วก็ implement กันตาม roadmap
สวัสดีครับ ผมปาวลิศ สอนอิน คอลัมนิสต์จาก Factory Talk Thai สื่อออนไลน์ที่จะมาตีแผ่ข่าวสาร เทรนด์และเทคโนโลยีในแวดวงอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับ EP นี้เราอยู่ที่บริษัทฟูจิสึประเทศไทย และจะถือโอกาสมาพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทการเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านโซลูชัน SAP เพื่อขับเคลื่อน ภาคอุตสาหกรรมไปสู่ธุรกิจยุคใหม่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้เรากำลังพูดคุยอยู่กับคุณปนัดดาพรหมวงศ์ศักดิ์เกี่ยวกับวิธีที่ผู้ผลิตในประเทศไทย จะปลดล็อกเพื่อเอาชนะความท้าทายในอุตสาหกรรมได้อย่างไรนะครับผม สวัสดีครับคุณปนัดดาครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผม ช่วยแนะนำตัวแล้วก็บทบาท ของบริษัทฟูจิสึในการสนับสนุนผู้ผลิตในประเทศไทยเพื่อปลดล็อกความท้าทายต่างๆผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ส่วนตัวแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านการ implement ระบบ IT หรือเรียกว่า IT Consultant ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
สำหรับโรงงานอุตสาหกรรม หรือผู้ผลิตในประเทศไทยมากกว่า 30 ปีนะคะ
ครับ
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้น ก็เป็นการเร่งให้กับ IT ในยุคนั้น ปรับสภาพจากการที่เป็น on premise ขึ้นสู่ระบบของ
ครับ
Cloud
ครับ
ทำให้เราพบว่าการที่จะ ตอบสนองกับความต้องการของผู้ผลิต ในการที่จะเป็น one service ให้กับลูกค้าเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ให้กับ การดำเนินการธุรกิจนั้น เราต้องการความสามารถและก็ การให้การบริการอีกหลากหลายด้านมากกว่าแอปพลิเคชันนะคะ
หากมองถึง ความท้าทายนะครับคุณพัฒนามองว่าความท้าทายอะไรที่เป็นอุปสรรคมากที่สุดในปี 2024 ครับ
ค่ะ ก็คงหนีไม่พ้นนะคะธุรกิจ ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงสูงอยู่แล้วนะคะแต่ขณะเดียวกันเทคโนโลยีก็เปลี่ยนเร็วไม่แพ้กันนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอุปสรรคที่เราเจอกับลูกค้าของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะคะ การนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นความพร้อมในแต่ละองค์กรที่จะทำให้การ
ครับ
implement เทคโนโลยีใหม่ๆ ให้บรรลุวัตถุประสงค์และคุ้มค่ากับการลงทุนเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นในทุกองค์กรก็จะเผชิญกับเรื่องของ Digital Transformation ถ้าทุกท่านได้ยินคำนี้นะคะ
ครับ อืม
ในปีที่ผ่านมาว่าทำยังไงให้องค์กรเรามีความพร้อมในการตอบรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆในการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
อืม และสำหรับปี 2025 อะไรที่เป็นความท้าทายที่น่าจับตามองมากที่สุดครับ
ถ้าเราพูดถึงเรื่อง เทรนด์ของ industry หรือว่าผู้ผลิตทั่วๆไป
ครับ
Supply Chain ก็เป็นหนึ่งในความท้าทาย ซึ่งเราเผชิญกันมาตั้งแต่ยุคที่โควิด -19 เข้ามาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ที่เราเรียกกันว่า Supplier Resilience ว่าจะทำยังไงให้เกิด flexibility ในการประกอบกิจการ แต่ว่าในเมื่อความต้องการภายในองค์กรยังได้รับการตอบสนองไม่ได้ครบถ้วนเหมือนที่เราบอกเรื่องของ Digital Transformation ที่ผ่านมา
Digital Transformation ครับ
ปี 2025 เป็นต้นไปคงหนีไม่พ้นค่ะ ในเรื่องของเทรนด์ ESG ที่จะเป็นกฎเกณฑ์กติกาใหม่
อืม
เข้ามาเพิ่มให้แต่ละองค์กรที่ต้อง comply ต่อไปเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ความท้าทายจะมีทั้งภายนอกและภายใน Industry
อื ม
4.0 สำหรับภายในองค์กร Industry 5.0 ก็เพื่อสำหรับ worldwide
อ๋อ
ค่ะ
น่าสนใจครับผม แล้วเทรนด์ในปี 2025 เป็นเทรนด์ระยะไกล
ค่ะ
ในระยะกลางก็คือเทรนด์3ปี 5 ปีถัดไปที่น่าจับตามองที่สุดในอุตสาหกรรมมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ที่เราเรียกว่า
ครับ
Automation เพื่อส่งเสริมให้ 4.0 ของเราบรรลุวัตถุประสงค์ อาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี IoT เรื่องของ AI เรื่องของ Data Analytics ต่างๆ เพื่อจะทำให้องค์กรเราทันต่อเหตุการณ์
ครับ
มีข้อมูลที่กลายเป็น information ที่เป็น intelligent มากขึ้น อันนี้ในระยะใกล้ยังไงทุกองค์กรจำเป็นจะต้องมีนะคะเพื่อเป็น
ครับ
baseline แต่ขณะเดียวกันต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเข้าไปสู่โลกของ
อืม
compliance ระดับ global ก็คือ ESG
AG
นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง step ที่ข้างในต้องแข็งแรงเพื่อจะออกไปสู่ภายนอกได้อย่างยั่งยืนค่ะ
อืม เราได้ยินกันมาบ่อยมากคำว่า อุตสาหกรรม 4.0 นะครับ
ค่ะ
เป็นความท้าทายครั้งสำคัญของภาคอุตสาหกรรมคุณปนัดดามองว่าอุปสรรคอะไรที่มากีดกั้นการบรรลุของเป้าหมายนี้ครับ
ในเรื่องของ Industry 4.0 ก็คือการมาของเทคโนโลยีที่เอามาใช้แทนกำลังคนเพื่อให้เกิด productivity สูงสุด
ครับ
นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการรองรับของธุรกิจที่เรียกว่าเป็น mass manufacturing
Manufacturing
แต่ว่าถ้าเกิดในยุคของ 5.0 แล้วจะเป็นเรื่องของ personalize เป็นการผลิตให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค
ครับ
เพราะฉะนั้นจะประกอบกันนะคะ ก็คือ automation ยังคงอยู่
ยังคงอยู่
แต่ว่าลักษณะการประกอบกิจกรรมจะไม่เป็น mass เหมือนเมื่อก่อน แต่ในส่วนของ 5.0 คือ personalize คือทำให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า
อืม ครับ
เมื่อก่อนอย่างเช่นเราทำรถยนต์ เราอาจจะทำตามโมเดล แล้วก็ทำตามสีที่เรามีอยู่
ครับ
แล้วก็วางไปเพื่อให้ลูกค้ามาเลือกซื้อ แต่ณปัจจุบันก็คือต้องเป็นการผลิตตามความต้องการของลูกค้า ลูกค้า 10 ท่านอาจจะเป็นรถยนต์ 10 แบบที่ไม่เหมือนกันก็ได้
10 แบบ อืม
เราก่อสร้างบ้าน เมื่อก่อนเรามีบ้าน SML ให้ลูกค้าไปเลือกมีแค่3แบบ
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันอย่างเช่นเราต้องประกอบให้ตรงกับความต้องการของผู้อยู่อาศัยเราอาจจะมีบ้าน
ครับ
10 แบบตามลูกค้าเราเข้ามา อย่างเช่นการทำเทคโนโลยีแบบ 3D printing มาใช้งาน
อืม
หรือท่านอาจจะดูง่ายๆ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ เมื่อก่อนเราทำเป็น ready made เพื่อให้ลูกค้าเลือก แต่ทุกวันนี้มันเป็น configurable
Configurable
ใช่ค่ะ แล้วก็เลือกนะคะนี่คืออุตสาหกรรมใน
ใช่ อืม
5.0 ของทุกๆ อุตสาหกรรมจะเป็น personalize ค่ะ
น่าสนใจครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือสิ่งที่กำลังจะมาใน generation ถัดไปอุตสาหกรรม 5.0
ค่ะ
มีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนกับอุตสาหกรรม 4.0 ที่เราพูดถึงกันมาก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ ถ้าเป็น main เลยจริงๆ อุตสาหกรรม 4.0 คือการลด cost หรือต้นทุนการผลิต
ครับ
เพื่อให้กำไรสูงสุด เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือกด cost ลง ลดความสูญเสีย ลดความซ้ำซ้อน ลดระยะเวลา
ครับ
นะคะ แต่สำหรับ 5.0 คือเพื่อเป็นการตอบสนองกับลูกค้าหรือคู่ค้ากันอย่างยั่งยืน
ครับ
ทำธุรกิจด้วยกันอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรองรับถัดไปก็คือ compliance ที่เราพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นการ compliance กับเรื่องของ environmental เรื่องของ social หรือว่าเรื่องของ governance ต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกอุตสาหกรรมสามารถที่จะ
อืม
comply ทั้ง 3 ด้านนี้แล้ว ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าองค์กรของท่านจะ exist ต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ
อย่างที่คุณรัตนาเคยพูดมาครับว่า ESG เป็นเทรนด์ระดับโลกที่ไม่พูดถึงไม่ได้ภาคอุตสาหกรรมต่างๆกำลังติดตามแนวโน้มด้าน ESG เนี่ยอย่างใกล้ชิด คุณวรดามองว่า ESG จะมาเป็นแรงผลักดันให้อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยปรับกระบวนการของตนเองได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ คือจริงๆ ESG ไม่ใช่เป็นโครงการแยกมาจากอุตสาหกรรมที่เราทำมาแล้วค่ะ เราเริ่มมาจากอุตสาหกรรม 4.0 ก็คือขั้นตอนการทำงานทุกกระบวนการทำงานมีการ record อยู่ในระบบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า dimension หรือว่าข้อมูลในการตอบสนองด้าน ESG ยังไม่ได้ถูกผูกความสัมพันธ์เข้าไปอยู่ในข้อมูลเดียวกันที่เราเรียกว่า
ครับ
single source นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์กรต่างๆจะต้องทำก็คือการออกแบบเพิ่มเติมในขั้นตอนกระบวนการของการทำธุรกิจของเราว่าด้านไหนบ้าง
ครับ อืม
กระบวนการไหนบ้างที่จะต้องเสริมในเรื่องของ compliance ของ ESG เข้าไป แล้วก็อาจจะต้องมีการทำตัว roadmap ให้กับองค์กรว่า
ครับ
goal ของบริษัทเราที่จะ comply ใน ESG เรา prioritize มาเป็นอย่างไร เรื่องอะไรต้องทำก่อนหลังต่างกันอย่างไร มี relationship หรือความต่อเนื่องกันอย่างไร แล้วก็ออกแบบเพื่อการ implement นะคะ มันก็จะเป็นโครงการที่ฝังเข้าไปอยู่ใน การทำงานที่เป็น day to day ของเราอย่างไร้รอยต่อ จะกลายเป็นว่าแยกเป็นแต่ละโครงการ แล้วก็วันหนึ่งเมื่อเราต้องการที่จะ trace กับข้อมูลมันจะไม่เกิดการประสานซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเป็นความท้าทายมากก็คือทำ ESG บนธุรกิจเดิมที่เราเป็นอยู่
บนธุรกิจเดิม คุณปนัดดาอยากฝากอะไรถึงองค์กรที่อยากจะปรับกระบวนการของตัวเองให้ขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่ความยั่งยืนบ้างครับ
ก็อันดับแรกก็คงต้องมันเหมือนหมอที่ต้องตรวจเช็คตัวเองเนาะซึ่งเราเรียกว่า health check
ไม่ใช่
ภาษาของทางด้าน IT เราจะเรียกว่า assessment นะคะ
ครับ
มีการตรวจเช็คว่าเราพร้อมทางด้านไหน เรายังขาดเรื่องอะไรอยู่
ครับ
แล้วเราจะเติมเต็มในเรื่องที่เราขาดอย่างไร แล้วก็สร้างตรงนี้ค่ะ เป็นเหมือน master plan หรือว่า
ครับ
roadmap เพื่อให้แต่ละองค์กรเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าในปีนี้ 3 ปีข้างหน้าหรือ 5 ปีข้างหน้า goal ของบริษัทเรากับ ESG เราจะไปสู่ achievement อะไรบ้าง แล้วก็
อืม
implement กันตาม roadmap เพื่อที่จะตอบสนองกับความต้องการของลูกค้า ให้ครบถ้วนตามความต้องการในปัจจุบัน คือมีทั้งแอปพลิเคชัน Infrastructure เรื่องของ Cloud Service เรื่อง Security แล้วก็เรื่องของ Business Consultant ใน
ครับ
องค์รวม นี่คือบริการที่ฟูจิสึจะสามารถ provide ให้กับผู้ผลิตในประเทศไทย
อืม
ในการที่จะมีระบบที่แข็งแกร่ง รองรับทั้งความต้องการภายนอกและภายในได้อย่างครบถ้วนค่ะ
จากประสบการณ์ 30 ปีของคุณปนัดดานี้บทบาทของที่ปรึกษาระบบ ERP แล้วก็ Supply Chain ของ SAP ทำให้เรามองเห็นว่าตลอดปี 2024 อุตสาหกรรมต่างๆกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญมากมายนะครับความท้าทายบางอย่างเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ยังมีความท้าทายที่หลงเหลือมาจากหลายปีแล้วนะครับวันนี้ได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับทำให้ภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยกำลังมองว่าจะต้องปรับตัวยังไงซึ่ง ในโลกเราตอนนี้การรักโลกก็เป็นสิ่งสำคัญต้องขอบคุณคุณปนัดดามากนะครับผมที่มาให้แนวคิด เกี่ยวกับเทรนด์ ความท้าทายแล้วก็ความยั่งยืนที่ภาคอุตสาหกรรมต่างๆจะต้องเอาไปตระหนักรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรให้พร้อมสู่ความยั่งยืนที่แท้จริงและขอขอบคุณบริษัทฟูจิสึประเทศไทยที่อำนวยสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับขอบคุณคุณปนัดดาอีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ